รถไฟ
บีมน้องบีม บีมมารอดูอะไรลูกฮะ
ไป มาดูรถไฟโทมัส
ไหนไหน
รถไฟโทมัส
รถไฟไหน
อุ้ย อีกขโมยนึง
นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้วเปล่า รถไฟขบวนหนึ่งมาแล้ว นี่สปรินเตอร์สปรินเตอร์ ไปแล้วไปแล้วสปรินเตอร์จอดแล้ว คันนี้จะออกอีกแล้วคันขบวนนี้จะออกอีกแล้วไปแล้วไปแล้ว อ๋อขบวนนี้ไปอีกแล้ว เห็นดูสองขบวนเลยอ่ะ ขบวนนี้จอดให้อีกขบวนหนึ่งผ่านก่อน พออีกขบวนหนึ่งผ่านไปขบวนนี้ก็ออกตามเลย ยาวไหมรถไฟยาวไหม
ยาว
ยาวอ่ะบีมชอบดูรถไฟเหรอ น้องบีมชอบดูรถไฟป่ะบอกเพื่อนๆสิ
เดินไป
น้องบีมชอบดูรถไฟ บ้านน้องบีมอยู่ใกล้สถานีรถไฟนะมาดูประจำ โอ้ยาวมากเลยขบวนนี้ กรุงเทพยะลา ไปแล้วบ๊ายบายเลยบีม บีมบ๊ายบายรถไฟเร็ว
ขโมยไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวรถไฟมาอีกเดี๋ยวรถไฟมาใหม่
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
รีวิวมิ่งมุง
โอ้โห จะรีวิวตรงนี้เลยเหรออันนี้รีวิวไปแล้ว นี่น้องบีมดองแมงมุมไว้ ไหนดูซิให้เพื่อนๆดูดิ นี่ แมงมุมดอง <laughs> อ่ะ